พามาบุกคาเฟ่เครื่องบินลำใหญ่ที่ให้เราเดินบนปีกถ่ายรูปด้วยแบบนี้ ที่สำคัญให้เราขับเครื่องบินเองได้ด้วย ไปดูข้างในกัน ตั้งแต่ทางเข้าร้านก็คือบรรยากาศเหมือนจะไปบินจริง ๆ เลยป้ายเอ่ยทางเดินเอ่ยดูนี่เหมือนกำลังขึ้นเครื่องมาก พี่พนักงานเขาก็ใส่ชุดแอร์โฮสเตสด้วยนะ พอมาถึงข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนสวยมาก มีที่นั่งทั้งแบบ Economy Business แล้วก็ First Class ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็นั่ง First Class เนี่ยแหละหรูหราสุดๆ แต่พอมาดูเมนูแล้วรู้สึกว่าราคาไม่แรงเลย เครื่องดื่มเริ่มต้นที่หลักสิบเองค่ะ นี่เราสั่งเป็นชากัญชามากลิ่นหอมแล้วรสชาติจะออกหวานหน่อยๆ อาหารก็มีหลากหลายทั้งซูชิ ปลาดิบพิซซ่า ของหวานก็มีค่ะ ทั้ง toast ทั้งเค้กเลย เรากินไปเยอะมากๆ กินแล้วกินอีก ถูกใจทุกอย่าง อร่อยอะ่ะ ก่อนกลับขอแวะขับเครื่องบินสักนิดนึง ที่ร้านเขาให้ขับได้จริงๆค่ะ สนุกมาก ใครมาที่นี่ต้องมาลองเลยนะ เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยดีกว่า เป็นนักบินสักหนึ่ง ถ้าใครอยากมาเช็คอินบินทิพย์แล้วถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ มาได้เลยค่ะ ที่นี่คือ MD82 Airline Cafe ร้านเปิดทุกวัน แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจชอบโปรด้วยนะ จะได้ของแถมจากร้านไปเลย